เราก็ขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนะคะ ชั้นสามเนี่ยจะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูห้องนอนเนี่ย เรามาดูอันนี้กันก่อน ตรงชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่สองของ จุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi ค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบ ที่นี่เนี่ยคือออกแบบมาเพื่อให้รองรับการทำ Home Office แล้วก็ Work from Home ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปดูห้องทั้งสองห้อง เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่อเนกประสงค์ที่อยู่ระหว่างสองห้องเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควร บริเวณตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะวางโต๊ะหมู่บูชาตรงนี้ได้ เพราะว่าหันไปทางทิศนี้เนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันออกค่ะ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นทิศมงคล ถ้าเราจะวางโต๊ะหมู่บูชาหรือว่าหิ้งพระไว้ทางฝั่งนี้ เรามาดูพื้นที่ตรงด้านนี้กันบ้าง พื้นที่ตรงด้านนี้เนี่ยสามารถทำเป็นตู้หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะสำหรับให้ทำงานหรือว่าเรียนหนังสือ โดยแบ่งกันระหว่างน้องๆที่อยู่อาศัยในห้องสองห้องนี้ได้เลยค่ะ ห้องนอนแรกของชั้นสามนะคะ เราเรียกห้องนี้ว่าห้อง mini master ค่ะ ทำไมถึงเรียกว่าห้อง mini master เพราะว่าห้องนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยเนี่ยไม่แตกต่างจากห้อง master เลยค่ะ สามารถที่จะเลือกวางเตียง queen แบบบ้านตัวอย่าง หรือว่าจะวางเป็นเตียง king size ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยห้อง mini master เองเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น walk-in closet อยู่ด้วยเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อย่างที่บอกว่าทำไมเราถึงเรียกอันนี้ว่าห้อง mini master เพราะว่าพื้นที่การใช้สอยเนี่ยไม่แตกต่างจากห้อง master เลยค่ะ เพราะว่านี่ก็ยังเป็นส่วนของห้อง walk-in closet นะคะ ซึ่งก็จะมีประตูกระจกกั้น ให้เป็นสัดส่วนเรียบร้อยค่ะ เข้าไปในส่วนของ walk-in closet เนี่ย ก็จะเป็นส่วนของ ตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แน่นอนใน walk-in closet เนี่ยก็จะต้องเชื่อมต่อกับห้องน้ำซึ่งในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็ใหญ่โตแล้วก็มีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็มาถึงห้องนอนห้องที่สองของชั้นสามนะคะ ก็คือห้องนอนเล็ก ห้องนอนนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีคุณหนูตัวน้อยๆนะคะ จะอยู่คนเดียวหรือว่าจะอยู่สองคนก็ได้ ถ้าอยู่สองคนก็เปลี่ยนเตียงซิงเกิลเนี่ยให้เป็นเตียงสองชั้นนะคะ ห้องนอนเล็กเนี่ยก็มีห้องน้ำในตัวให้เรียบร้อยค่ะ